ภาพจากกล้องวงจรปิดเผยให้เห็นเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นภายในร้านอาหารแห่งหนึ่งที่เปิดให้บริการนวดแผนโบราณในอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของคืนที่ผ่านมาจากภาพจะเห็นได้ว่าชายที่สวมเสื้อยืดสีดำคือนายวสิทธิพงษ์ทิพประภาโชติซึ่งเป็นเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้างและเป็นน้องชายของนายยุทธเอกทิพประภาโชติรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนครชัยศรีกำลังด่าทอนายวิชาญวิบูลย์เชื้อหรือที่ชาวบ้านรู้จักกันดีว่าชื่อเสียโบ๊ะเป็นเจ้าของบ่อนไก่ชนในอำเภอบางเลนที่กำลังนั่งดื่มสุรากับเพื่อนอีกสองคนสาเหตุมาจากความไม่พอใจที่นายวิชาญมาชอบสาวนวดแผนโบราณคนเดียวกัน นายวิชาญที่สวมเสื้อสีเขียวก็ยังคงนั่งดื่มสุราและคุยกับสาวนวดแผนโบราณอยู่ที่โซฟาต่อไปโดยไม่สนใจสิ่งรอบข้างนะคะแต่ว่านายวสิทธิพงศ์กลับไม่ยอมลดละพยายามเดินมาที่โต๊ะเพื่อต่อว่า จากนั้นก็ใช้มือขวาทำท่าคล้ายจะหยิบอาวุธบางอย่างที่เหน็บอยู่ด้านหลังทำให้เพื่อนอีกคนพยายามเข้าห้ามปรามแต่ไม่ทันจะได้ตั้งตัวค่ะนายสมชายเรืองศรีซึ่งนั่งอยู่ที่โต๊ะเดียวกันได้ใช้ปืนขนาดจุดสามแปดยิงใส่นายวสิทธิพงษ์ทันทีก่อนจะหันปืนมาจ่อที่เพื่อนอีกคนจนต้องยกมือไหว้ขอชีวิตจึงรอดไปได้อย่างหวุดหวิดนะคะส่วนนายวสิทธิพงษ์ไม่ได้เสียชีวิตทันทีค่ะพยายามยิงต่อสู้ทำให้ถูกยิงซ้ำจนเสียชีวิตและระหว่างที่ดวลปืนกันนายวิชาญเองก็ถูกกระสุนเข้าที่ช่องท้องด้วยเช่นกันโดยหลังเกิดเหตุแม้นายวิชาญและพวกพยายามจะวิ่งหนีแต่ก็ล้มลงที่บริเวณหน้าร้านเนื่องจากกระสุนเข้าที่บริเวณช่องท้องเฉียงขึ้นตัดขั้วหัวใจเสียชีวิตตามไปด้วยอีกคน ล่าสุดค่ะพันตำรวจเอกสานิตชินจอหอรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรนครชัยศรีได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดแล้วและจะเร่งติดตามนายสมชายซึ่งเป็นคนใช้อาวุธปืนยิงนายวสิทธิพงศ์มาดำเนินคดีต่อไปค่ะ